จะเล่าเรื่อง ก็เป็นเขาเรียกอะไร เหตุการณ์โอเค ที่ว่าแปลกๆอือฮึ มีสองเรื่องคือ ฉันมีเพื่อนโอเค แต่ว่าเป็นเพื่อนที่แบบว่า ห่างๆก็ไม่ห่างมากโอเค เป็นผู้ชายโอเค แต่ว่าตอนมัธยมเนี่ยก็คือเรียนเดี๋ยวตอนประถมเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกันโอเค ก็คือเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนโอเค ตั้งแต่ป.5 ป.6 โอเค แล้วทีนี้ย้ายไปที่อีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนมัธยมโอเค ทีนี้ก็แบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฉันน่ะก็ไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนคนนี้ แต่ว่าเพื่อนคนเนี้ยเป็นผู้ชายโอเค แล้วก็ คือเขาเรียกอะไร เป็นแบบเหมือนเพื่อนของแฟนฉันนะที่เป็นนักเรียนอะโอเคตอน มัธยมต้นโอเค ก็เลยแบบ ก็เลยได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างก็ประมาณเนี้ยแหละเป็นเพื่อนไม่ใช่ในกลุ่มอะแต่ก็คุยก็ทักกันบ้างโอเคอือฮึ แล้วก็มีวันหนึ่งแบบแต่เพื่อนคนเนี้ยก็คือแบบฉันอะ ตอนที่ยังไม่มีมอไซค์เนาะที่บ้านอะก็เลยก็คือแบบยังไม่มีมอไซค์ใช้ใช่ไหมที่ไปโรงเรียนใช่ไหม ฉันน่ะก็ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถสายใหม่กลับบ้านทุกวันทีนี้ก็จะเจอเพื่อนคนนี้อือฮะทีนี้บางทีเพื่อนก็จะบอกว่าเออเฮ้ย เอ่อ ไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคือด้วยความที่แบบว่ากูว่ามันขี่รถเร็วอะกูก็เลยแบบว่า ฉันก็เลยแบบว่าเออแบบว่าเออไม่เป็นไรเออไปรถเมล์อะเข้าใจไหมทุกคนเออแต่เพื่อนก็เคยมีแบบว่ามีแบบถามอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ทีนี้ พอเรามีรถบางวันที่เรามีรถแบบเอารถไปโรงเรียนเราก็กลับกับเพื่อนอีกคนก็คือเป็นผู้หญิง บ้านอะอยู่แบบว่าอยู่ซอยแบบ ไม่ห่างกันมากโอเคแล้วทีนี้เข้าเรื่องเออ ทีนี้ก็มีวันหนึ่งอะก็คือเราปกติเดี๋ยววันนั้นอะเราก็แบบ ไม่รู้อะคือแบบไม่มีรถไปโรงเรียนว่างั้นเถอะอือฮึ แล้วทีนี้เราก็แบบ เหมือน ตอนเช้าเรานั่งรถสายใหม่มาโอเค ขึ้นรถสายใหม่จะไปโรงเรียนแล้วทีนี้ เราก็ เหมือนเห็นเพื่อนอะคนนี้เพื่อนผู้ชายคนเนี้ย ขี่รถไปโอเคขี่รถไปแล้วก็แบบ เราก็เอาเฮ้ยเพื่อนกูนี่หว่าเออก็แต่ก็ไม่ได้เรียกเนาะเพื่อนก็ขี่รถไปแบบหลังวัดอ้อมไปอะไปซึ่งจะไปโรงเรียนอือฮึทีนี้ เราก็ไม่อะไรเนาะพอเสร็จปุ๊บเราก็ไป เราก็เห็นแล้วว่าเป็นเพื่อนแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจก็อะไรเออทีนี้ก็เดินเข้าเดินไปโรงเรียนเนาะ พอเสร็จ ทีนี้ก็แบบมีเพื่อนอะ แบบมาบอกว่าเอาเฮ้ยออนเนี่ยคนเนี้ยตายแล้วเพื่อนคนเนี้ยตายแล้วทีนี้เราก็แบบ เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะกูยังเห็นมันมาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนอยู่เลย ทีนี้เราก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ ทีนี้เพื่อนก็แบบงงว่าเฮ้ยมึงจะเห็นได้ยังไงมันตายแล้วตั้งแต่เมื่อคืน กูก็ ทีนี้ เราก็แบบเฮ้ยช็อกว่าเอากูยังเห็นมันอยู่เลยมึงอ่ะอันนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกเพื่อนว่า มึงเข้าใจอะไรผิดหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากูยังเห็นมันอยู่เลยมันยังผ่านหน้าขี่รถผ่านหน้าโรงเรียนไปอยู่เลยกูก็เดินมาเนี่ยขึ้นรถเมล์ไอ้ รถเมล์มาเนี่ย ทีนี้สรุปว่าเพื่อนคนนี้ก็คือแบบเพื่อนผู้ชาย ก็คือตายจริงๆทุกคนก็คือแบบ ตายไปแล้วโอเคด้วยการแบบว่า ก็คือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ เขาเรียกอะไรจะพูดว่าอะไร ก็คือ ฆ่าตัวเองตายอ่ะโอเคก็คือ ตายไปแล้วอ่ะโอเคทุกคนแต่ว่าวันนั้นฉันก็แบบว่าเถียงยันอะไรเลยบอกว่าฉันเห็นเพื่อนคนนี้มันจะตายได้ยังไงโอเคเออนี่ก็เป็นที่มาว่าเออ เอาฉันเห็นแบบ เฮ้ยได้ยังไงอ่ะทุกคนแบบเออแต่เห็นคนเดียวไงก็คือเห็นคนเดียวก็เถียงเลยว่าเออเอาเนี่ยกูยังเห็นมันอยู่เลยแล้วมันจะตายได้ยังไง ก็คือแบบงงมากเออก็ประมาณนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้แบบ คือไม่ได้หลอนหรือว่าอะไรแต่ว่าคือก็เราก็เห็นแบบนี้เออฮะก็คือเป็นความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณโอเค แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งโอเค เราก็ไปโรงเรียนธรรมดาเนี่ยแหละ ทีนี้ใช่ไหม เราก็มีวันหนึ่งเราก็ไปโรงเรียนโอเคปกติก็จะนั่งแบบ นั่งโต๊ะไม้หินอ่อนแถวแถวที่ตึกแบบเขาเรียกอะไรตึกศิลป์อะไรเงี้ยโอเคบางทีก็แบบว่า ไปบ้านเพื่อนก็แถวนั้นแหละโอเคทีนี้ มาวันหนึ่งก็คือ วันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเราก็เหมือนไปโรงเรียนสายโอเค ว่าพ่อมารับช้าหรือไงก็ไม่รู้อะโอเคทีนี้ เราก็ไปเนาะ เราก็แบบ เออเราก็ไป เห็นอะไรเขาเรียกอะไรวะ เห็นนะเดินไปอยู่เลาะเขาเรียกอะไรมันจะมีโรงอาหารโอเคเป็นตึกศิลป์ตึกเล็กๆก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเรือนแบบ เหมือนเป็นเรือนตึกเดียวธรรมดาเนี่ยที่เป็น เขาเรียกอะไรเหมือนสร้างคล้ายๆเรือน ห้องเรียนน่ะนะโอเคอือฮึ ทีนี้เราก็เดินผ่านไปเราก็แบบ เราก็มองดูเอาเฮ้ยเขามีอะไรกันเพื่อนบอกว่าเพื่อนอีกคนบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปอะไรเงี้ยทีนี้เราก็แบบว่า ก็คือจะไปบ้านเพื่อน เพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป เขามีอะไรกันทีนี้เราก็ไม่เพื่อนก็บอกไม่รู้เราก็บอกว่าอ๋อก็ไม่อะไรทีนี้เราอ่ะก็เห็น เดี๋ยวอันนี้ก็จะพูดเราอ่ะก็เห็นนะ แม่เพื่อนเราก็แบบ อ๋อสงสัยเขาคงมีธุระอะไรกันมั้งก็ไม่รู้เธอก็ไม่รู้เนาะไม่รู้เลย พอเสร็จปุ๊บเราก็ว่าเออทีนี้ สักครู่เราก็นั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนก็นั่งอยู่นานแหละทีนี้เพื่อนก็มากันแบบเกือบครบเกือบครบเกือบครบแล้วอะ ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเอาเฮ้ย เนี่ยแม่เพื่อนอะเสียโอเค ทีนี้เราก็แบบว่าเฮ้ย จะเสียได้ยังไงกูยังเห็นอยู่เลย ก็คือทุกคน คือเราอะเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นไหมแต่เราเห็นว่า ก็เหมือนยังเดินใช้ชีวิตปกติอะเหมือนแม่เพื่อนใช้ชีวิตปกติยังเดินปกติอะโอเคแต่ว่า คือทุกคนก็บอกว่าเสียแล้วอะไรเงี้ยทีนี้เราก็บอกเฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอกูยังเห็นอยู่เลย ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าคงเป็น พี่สาวของแม่เขามาอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เถียงเพื่อนว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง กูยังเห็นอยู่เลยอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนเถียงอะ ทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเชื่อไหมตอนนั้น ก็คือแต่เราอะเห็นโอเคว่าเนี่ยก็เหมือน คือก็แบบ จะว่าสนิทไหมก็แบบว่าแต่เราก็ชอบคุยอะไรกับแกแม่เพื่อนใช่ไหมทีนี้ ก็เลยแบบ ช็อกไปเลยว่าเฮ้ย กูยังเห็นอยู่เลยอะไรเงี้ยก็คือยังเหมือนเรายังเห็นอยู่เลยทุกคนแล้วแบบ แต่ว่าพวกเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้อยู่แล้วนะเขาเสียแล้ว ทีนี้เราก็แบบช็อกเฮ้ย ประมาณเนี้ยก็แบบว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเสีย คือแม่เพื่อนเสียไป แล้วทีนี้เราก็แบบ ก็คือแบบช็อกไปเลยอะว่าเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ถามอะไรหรอกจนกระทั่งแบบ ก็ไม่ได้ถามว่าอะไรเป็นยังไงจนกระทั่งแบบว่าไปเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยทุกคนสรุป ก็คือ แม่เพื่อนเสียไปแล้วโอเคที่เราเห็นนั้นคือเขาเสียไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววะเข้าใจปะแต่ตอนเช้าแบบแต่เราเห็นอะประมาณเนี้ย ก็แบบไม่รู้จะมีใครเชื่อไหมนี่ก็เป็นแบบว่า ประสบการณ์พอดีมีคนแบบว่าเมนชั่นมาเรื่องแบบว่าช่วยเล่าเกี่ยวกับ เรื่องนี้หน่อยได้ไหมอะก็เลยแบบก็เลยเล่าทุกคนแบบ เราก็แบบ ช็อกไปประมาณเนี่ยช็อกคือช็อกทั้งสองเรื่องเลยโอเคอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า ก็คือนั่นแหละ ก็ช็อกไม่รู้จะทำยังไงโอเคก็คือแบบทำอะไรไม่ถูกว่าไม่นั่นแหละทีนี้ก็เลยเอามาเล่าอันนี้เพราะว่ามีคนแบบ เมนชั่นมาว่าอยากให้เล่าเรื่องนี้เราก็เลยเล่า นั่นแหละทุกคน นี่ก็เป็นสองเรื่องที่ว่าเราเห็นแต่ว่า เราน่ะเห็นแต่คนอื่นเขาไม่เห็นโอเคก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ประมาณนี้นี่ก็คือ ประมาณนี้ทุกคนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเล่าเรื่องต่อมีหลายเรื่องเลยแหละแต่ว่า คือเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเล่าเรื่องนี้ก่อนโอเคก็ประมาณนี้เนาะ